หลายคนก็อาจจะคิดว่าหลังจากที่พระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสรู้แล้ว แล้วก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพระองค์เองแล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้ใช้เวลาพักผ่อนโดยการยืนบ้างเดินบ้างการยืนจ้องต้นมหาโพธิ์บ้างอยู่ในบริเวณรอบๆนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการเสวยวิมุตติสุขก็คือความสุขที่พ้นจากการพันธนาการของกิเลสราคะแล้วเนี่ยนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วถ้าเราพิจารณาตามตำนานและตามความเป็นจริงนั้นการที่พระพุทธองค์ได้พักผ่อนนั้นเนี่ยก็พักผ่อนเฉพาะร่างกายแต่ในทางจิตนั้นเนี่ยพระองค์ก็ได้พินิจพิจารณาสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ฝ่าฟันมาจนกระทั่งบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับตรงนี้เราจะสังเกตได้ว่าในสัปดาห์ต้นๆเนี่ยพระพุทธองค์ก็ได้พิจารณาธรรมข้อหนึ่งซึ่งเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทก็คือการเกิดด้วยเหตุด้วยปัจจัยที่ชาวพุทธมักจะพูดว่าไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญนะครับอย่างเช่นว่ามีอวิชชาจึงทำให้มีสังขารมีสังขารก็จึงทำให้มีวิญญาณมีวิญญาณก็ทำให้มีนามรูปมีนามรูปก็ทำให้มีสลายตนะเมื่อมีสลายตนะจึงจะมีผัสสะเมื่อมีผัสสะก็มีเวทนาเมื่อมีเวทนาก็มีตัณหาเมื่อมีตัณหาก็มีอุปาทานเมื่อมีอุปาทานก็มีภพเมื่อมีภพก็มีชาติเมื่อมีชาติจึงเกิดมีชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสะตรงนี้ก็พิจารณากลับไปกลับมาซึ่งเป็นหัวข้อธรรมที่จะว่าง่ายก็ง่ายแต่ความง่ายนั้นเนี่ยปุถุชนก็เข้าถึงได้ยากดังนั้นพอเสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ยพระพุทธองค์ก็จึงได้เปล่งอุทานว่า
เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นก็ย่อมจะสิ้นไปเพราะได้รู้ธรรมพร้อมทั้งเหตุและปัจจัย
นี่คืออุทานแรกที่พระพุทธองค์เมื่อพิจารณาหัวข้อธรรมแล้วก็นำมากล่าวทำให้พระพุทธองค์รู้ว่าสิ่งเหล่าใดที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยล้วนมันมีเหตุมันมีปัจจัยจึงได้อุทานดังนั้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมาอีกหลายรอบนะครับพอถึงมัชฌิมยามพระพุทธองค์ก็อุทานขึ้นมาอีกว่า
เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นความสงสัยของพราหมณ์นั้นก็ย่อมจะสิ้นไปเพราะได้รู้ความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลาย
นี้ทรงอุทานตอนมัชฌิมยามหลังจากนั้นพระองค์ก็พิจารณากลับไปกลับมาอีกแล้วก็ไปเปล่งอุทานขึ้นใน ในปัจฉิมยามโดยพระองค์เปล่งขึ้นว่า
เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นพราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมารและเสนามารเสียได้ดุจพระอาทิตย์อุทัยทำท้องฟ้าให้สว่างได้ฉันนั้น
นี่ก็เป็นอุทานในช่วงที่ท้องฟ้าปัจฉิมยามเนี่ยก็คือท้องฟ้าที่เปล่งแสงอาทิตย์อุทัยขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่ทำให้พวกเราเข้าใจว่าการเสวยสุขอันเกิดจากการหลุดพ้นของพระพุทธองค์นั้นไม่ใช่อยู่เฉยๆนะครับแต่เป็นการพิจารณาธรรมแล้วก็ทำให้พระองค์เนี่ยได้พบว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเป็นอย่างนั้นนี่เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราเองก็จะเปล่งอุทานในลักษณะนี้แต่พระพุทธองค์ก็เปล่งอุทานเพื่อที่จะส่งเสริมข้อพินิจพิจารณาธรรมะทั้งหลายช่วงนี้ยังถือว่าเป็นช่วงที่เป็นพระพุทธเจ้าเฉพาะตัวนะครับยังไม่ได้แสดงธรรมยังไม่ได้ออกประกาศธรรมเพราะฉะนั้นก็จึงถือว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่นะครับเราก็มาดูต่อไปว่าพระองค์จะเสด็จไปทำอะไรในตอนต่อไป